สวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคน กับผมเด็กชายณัฐวุฒิตั้งอั้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 อายุ 10 ปี โรงเรียนบ้านน้ำตก ตำบลบางมะพร้าว อำเภอหลังสวน จังหวัดชุมพร วันนี้มาพูดเรื่องริดสีดวง ขี้ไม่ออกบอกไม่ถูก มีคำตอบแน่ ต่อไป ผมจะมาท่องกลอน นอนไม่หลับกินขี้เหล็กอร่อยด้วย บอระเพ็ดช่วยเจริญอาหารข้าวหวานหนา
ข้าว
ข้าวหวานหนา เกิดเป็นไทยสมุนไพร ใช้เป็นยา
มองกล้องบ้าง
ประหยัดค่าใช้จ่ายสบายเอ่ยต่อไปก็เพาะกับท่านพระอาจารย์ครับ
ได้มาก มาตั้งความรู้เดี๋ยวได้ช่วยจับยา <coughs> ขยับมานิดนึงมาบิง ได้ ก็ ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ติดตามรับชม รับฟัง ไลฟ์สดเพจวัดคีรีวงศ์ ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้าน ไทย ตอนที่ 47 ก็ได้มาถ่ายทอดองค์ความรู้ เกี่ยวกับยา สมุนไพรอันเป็นทรัพย์สมบัติของชาติ อันเป็นองค์ความรู้ของบรรพบุรุษที่มอบไว้ให้แก่แผ่นดินไทย มอบไว้ให้ แก่ลูกหลาน มาถึงปัจจุบันนี้ต้องขอขอบคุณ ที่ ใช้แล้วเกิดประโยชน์และ ตกทอดกันมารุ่นสู่รุ่น ถึงมาเราท่านทั้งหลายก็ได้ ใช้ ให้เกิดประโยชน์ อย่าอ้างเป็นข้ออ้างว่าเราไม่ทราบเราทำไม่เป็นเราไม่รู้ เราต้อง ทำความเข้าใจ ในการศึกษาหาความรู้ ในการสอดแสวงหาเพื่อได้นำสิ่งดีๆมาดูแลสุขภาพ ร่างกาย คืนนี้เราท่านทั้งหลายใครที่มีปัญหาสุขภาพดังต่อไปนี้ ใครที่มีปัญหาดังสุขภาพต่อไปนี้ <coughs> เตรียมสมุดปากกา เตรียมสมุดปากกาเพื่อจด สมุนไพรที่จะเอาไปใช้รักษาตัวเราเองและแก่ ลูกหลานหรือคนที่เป็นที่รักของท่านทั้งหมด ก็ขอเจริญพรทุกท่านที่ให้ความสำคัญและติดตามเป็นกำลังใจและจดไว้ ขอบคุณทุกท่านที่โทรสอบถามเกี่ยวกับการใช้สมุนไพรญาติโยมก็โทรกันมาถามกันเยอะก็ได้อธิบายเรื่องการดูแลสุขภาพไป ใครที่มีปัญหาในค่ำคืนนี้ที่มีปัญหาดังต่อไปนี้ 1. มีปัญหาเกี่ยวกับการถ่ายออกเป็นเลือดนะเป็นเลือดถ่ายออกเป็นเลือดเป็นมูกเป็นวุ้น มีปัญหาเรื่องลำไส้ ถ่ายออกเป็นเลือดมีปัญหาเรื่องริดสีดวงลำไส้ มีปัญหาเรื่องริดสีดวงทวาร มีปัญหาเรื่องริดสีดวงทวาร เช่น เป็นกลีบมะเฟืองเป็นบานคุตราชบานทะโรคเดือยไก่ นั่งตรงไหนเปียกตรงนั้นบางคนก็หัวบานออกมาเป็นปัญหาในการดำเนินชีวิต เป็นปัญหาแก่การขับถ่ายเป็นปัญหามากบางท่านก็ไปผ่าตัดมาแล้วผ่าตัดอีกไม่กี่เดือน 6-7 เดือนก็กลับมางอกใหม่ เขาเรียกว่า ลักษณะดังต่อไปนี้คือเป็นปัญหาของริดสีดวงลำไส้และริดสีดวงทวาร เป็นปัญหาที่ บางท่านก็แก้ไขรักษาแล้วไม่หาย แก้ไขและรักษาไม่หายไปหาโยกหายากินแล้วต้มยงต้มยากินแล้วไม่หาย ลองใช้เกล็ดยาตำรับ ของวัดคีรีวงศ์เพื่อให้เกิดประโยชน์ เพราะอาตมาได้ใช้ตำรับนี้ในการสงเคราะห์รักษาดูแลชาวบ้านหายป่วยมาแล้วนับเป็นพันๆราย แล้วก็ได้ผล จึงได้นำเกล็ดยาอันเป็นประโยชน์มาให้กับชาวบ้าน เพื่อให้ท่านทั้งหลายได้ใช้ให้เกิดประโยชน์ขั้นตอนที่หนึ่ง เตรียมน้ำใส่ในหม้อสเตนเลส5 ลิตร เตรียมน้ำใส่หม้อสเตนเลสไว้5 ลิตร ต้มให้เดือดก่อนเลย หลังจากนั้น ให้นำสมุนไพรประกอบไปด้วยเอาไหนคืออะไรนี้ถือไว้ อะไร ขยับมานิดนึง หันหน้าขยับมาอีกหันหน้าไปนู้นอะไรนี่
ขอบวน
อะไรนะ อันนี้อันที่หนึ่งฝัก
ฟักไม่ได้
อะไร
ฝักราชพฤกษ์
ฝักราชพฤกษ์ทั้งหมดกี่ฝัก
สีฝักครับ
หนึ่งฝักราชพฤกษ์4 ฝักนะ ดู ประมาณทักศอกกว่าๆนะเลือกอันยาวๆ ฝักราชพฤกษ์4 ฝัก เอามาตำให้ละเอียดแล้วก็ใส่ในหม้อนี่คืออย่างที่หนึ่งฝักราชพฤกษ์นะ ฝักราชพฤกษ์4 ฝัก ช่วยในการขับถ่าย ช่วยในการฆ่าพยาธิและก็เป็นการรักษาลำไส้ได้ดีด้วยสองใบอะไร
ใบมะกา ใบมะกา
ใบมะกาแห้งหรือสดนี้
สดครับ
ใบมะกาแห้งก็ได้
สดก็ได้
สดก็ได้ใช้น้ำหนัก45กรัมใบมะกาแห้งก็ได้สดก็ได้ทั้งก้านทั้งใบ หนัก45กรัม จะสดก็ได้จะแห้งก็ได้แล้วแต่โยมอันที่สองนะมีสองอย่างแล้ว อันที่สาม สบู่เลือด สบู่เลือดมีสองชนิดตัวผู้กับตัวเมีย แล้วแต่โยมจะใช้ นะสบู่เลือดแห้งก็ได้สดก็ได้ สบู่เลือดแห้งก็ได้สดก็ได้หนัก
3 กรัมครับ
30 กรัมสบู่เลือดสดก็ได้แห้งก็ได้ตัวผู้ก็ได้ตัวเมียก็ได้หนักทั้งหมด30 กรัมกี่อย่างแล้ว3อย่างแล้ว
3 อย่างครับ
3อย่างแล้ว ต่อไป อย่างที่สาม อย่างที่สาม กระเพราทะเล
กะเพราทะเลทราย
กะเพราทะเลหรือต้นครู
กะเพราทะเล
กะเพราทะเลหรือต้นครูที่อยู่ตามริมทะเลใช้ทั้งก้านทั้ง ใบ สดก็ได้แห้งก็ได้หนักทั้งหมด135กรัมหนักทั้งหมด
135
135 กรัมตัวยามีทั้งหมดกี่ชนิด
4ครับ
1 2 3ตัวยามีทั้งหมด4ชนิด ตัวยามีทั้งหมด4ชนิดนำไปต้มในหม้อที่มีน้ำเดือดแล้ว5 ลิตรนำไปต้ม อีก30 นาที นำไปต้มอีก30 นาทีหลังจากนั้น นะโยมหลังจากนั้นกรอง เอาแต่น้ำโยมกรองเอาแต่น้ำ กากยาพาไปเทโคนต้นไม้ กากยาพาไปเทโคนต้นไม้ รับประทานตื่นนอนตอนเช้าตักมา1แก้วกาแฟ ก่อนอาหารตอนเย็นตักมา1แก้วกาแฟ ก่อนอาหารเย็น เด็กและสตรีมีครรภ์ห้ามรับประทาน ข้อห้ามห้ามรับประทานเครื่องในสัตว์ทุกชนิด ห้ามรับประทานเครื่องในสัตว์ทุกชนิดตั้งแต่เครื่องในไดโนเสาร์ไปถึงยุงห้ามรับประทานนะ เด็กและสตรีมีครรภ์ห้ามรับประทานนี่คือตำรับเกล็ดยาตอนที่46ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้าน วัดคีรีวงศ์50 หมู่ 9 ตำบลมะพร้าวอำเภอหลังสวนใช้บำบัดในการรักษาริดสีดวงลำไส้ที่ถ่ายออกเป็นเลือดที่ถ่ายออกเป็นเมือกมีปัญหา นะมีปัญหาเรื่องไม่ถ่ายก็ได้ช่วยด้วย2มีปัญหาเกี่ยวกับริดสีดวงทวารมีปัญหาเกี่ยวกับริดสีดวงทวารเช่นกลีบมะเฟืองเดยไก่คุตราชบานทะโรค4ชนิดนี้เนี่ย โยมรับประทาน ที่เป็นนะประมาณ5 หม้อ 5 หม้อโยม ไปเอาฉลากยาไปร้านขายยาแล้วก็ซื้อมาฝากราชพฤกษ์ก็หาซื้อมาแล้วก็ต้มอย่างที่อาตมาว่าเนี่ยนะพอหมดแล้วก็ หามาอีกต้มกินประมาณ5 หม้อคนที่มีปัญหาเรื่องริดสีดวงที่มันบานหัวบานออกแล้วที่มันเป็นหัวที่มีในลำไส้หรือการขับถ่ายยากลำบากหน่อยอาการดังต่อไปนี้ก็จะหายปกติหายปกติแต่โยมต้องไม่กินเครื่องในสัตว์ทุกชนิดโยมต้องไม่กินเครื่องในสัตว์ทุกชนิดนะ นี่คือเกล็ดยาภูมิปัญญาตอนที่46นำไว้ให้เกิดประโยชน์แก่ชาวบ้านทั้งหลาย ขอเจริญพร426ท่านที่ให้ความสำคัญนะจ๊ะใครมีคำถาม มีอะไรก็สอบถามเกี่ยวกับการใช้สมุนไพรหรือจดไม่ทัน <coughs> ก็กลับไปย้อนดูใหม่ได้ก็กลับไปย้อนดูใหม่ได้หรือโทรติดต่อสอบถาม เพื่อสอบถามเกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพรที่062 353 6899 062 353 6899อันนี้ได้ยาแล้วคืนนี้โยมก็คงจะแปลกว่าทำไมต้องจุดเทียนไว้ด้วยนะ คืนนี้จะมีเกร็ดหัวข้อธรรมก็คือ เทียนไขนะจ๊ะโยมชีวิตของคนเราท่านทั้งหลายเปรียบเสมือนกับเทียนไข ชีวิตของเราท่านทั้งหลายเปรียบเสมือนกับเทียนไข เมื่อเกิดขึ้นแล้ว อายุลดน้อยถอยลงเมื่อเกิดขึ้นแล้วอายุลดน้อยถอยลงเหมือนเทียนไขที่จุดแล้วก็ค่อยๆลดลงทีละเล็กทีละน้อยทีละเล็กก็น้อยเพราะฉะนั้น หมายความว่า เราจะต้องใช้ชีวิตของเราให้เป็นประโยชน์สร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์หรือสิ่งไหนที่เราคิดไว้ว่ายังไม่ได้ทำก็รีบทำสิ่งไหนที่ทำแล้วก็จะเป็นประโยชน์แก่สังคมแก่ประเทศชาติแก่ลูกหลานเพราะฉะนั้นเมื่อจุดแล้วเปรียบเสมือนกับชีวิตของเราที่เกิดแล้วอายุของเราก็สั้นลงทุกวันทุกวันมันติดไปเรื่อยเทียนไขมันติดไปเรื่อยติดไปเรื่อยติดไปเรื่อยบางคนเกิดอุบัติเหตุเทียนดับเสียชีวิตระหว่างการดำเนินชีวิตบางคนจุดแล้วก็ดับเกิดแล้วก็เสียชีวิตเปรียบเสมือนกับคนเราเพราะฉะนั้น เราควรเร่งรีบทำในสิ่งที่เรายังไม่ได้ทำอันจะเป็นประโยชน์ หรือกำลังทำอยู่ก็ใช้ความภาคเพียรพยายาม เพื่อให้เกิดประโยชน์เปรียบเสมือนกับร่างกายของเราถ้าไม่หันให้ความสำคัญ ดูแลสุขภาพเหมือนกับเทียนที่ให้แสงสว่างเหมือนกับตัวเราที่จะต้อง เสาะแสวงหาสมุนไพรเสาะแสวงหายาดีหมอดีทั่วประเทศเพื่อดูแลสุขภาพเช่นเดียวกันเพราะนั้นถ้าโยมไม่ให้ความสำคัญในการดูแลสุขภาพไม่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการดูแลภูมิปัญญาของชาติแล้วเรา จะให้ใครดูแล แล้วเราจะให้ใครดูแลเพราะฉะนั้นโยมเป็นบุคคลสำคัญที่จะต้องให้ความสำคัญในการรักและหวงแหนสมบัติของชาติเป็นสมบัติของทุกท่านที่ได้รับชมรับฟัง409ท่าน นะที่ให้ความสำคัญ นะแล้วแก้ปวดข้อปวดตีนใช้ได้ไหมคะ เขาพูดถึงยารักษาริดสีดวงลำไส้และริดสีดวงทวารก่อนนะคืนพรุ่งนี้เราก็จะพบเกี่ยวกับการกดจุดการดูแลสุขภาพโดย หมอบีจะมาถ่ายทอดในค่ำคืนพรุ่งนี้นะจ๊ะนี่คือ การใช้ชีวิตเปรียบเสมือนกับการจุดเทียนตอนนี้เราจุดไปแล้วมันก็หดลงหดลงสั้นลงก็เหมือนกับชีวิตของเรา ต้องให้ความสำคัญมันดูแลอย่าปล่อยปละละเลยนะถ้ามันปล่อยปละละเลยก็จะเสียหายชีวิตของเรามีคุณค่าชีวิตของเรามีคุณค่ารีบสอดแสวงหาสิ่งดีๆทำสิ่งดีๆที่เป็นประโยชน์ อย่าใช้ชีวิตอย่างไร้ค่านะจ๊ะโยม เพราะฉะนั้น เราทราบว่าเวลาชีวิตของเราอาจจะเหลือน้อยเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะประมาททำให้เทียนดับ ถ้าประมาททำให้เทียนดับ เกิดอุบัติเหตุขึ้นมาชีวิตเราก็ดับเพราะฉะนั้น เมื่อเจอสิ่งดีๆแล้วก็จดจำนำไว้จดจำทำให้เกิดประโยชน์แล้วก็ดูแลตัวเราเองเราทำความเข้าใจแล้วนะทวนใหม่ ใครที่มีปัญหาสุขภาพ ใครที่มีปัญหาสุขภาพดังต่อไปนี้หนึ่งถ่ายออกเลือด ถ่ายออกเลือดกินอิ่มแล้วหรือว่าถ่ายยากลำบากถ่ายกว่าจะถ่ายออกสักก้อนมันนั่งห้องนานนั่งเป็นครึ่งชั่วโมงเป็นชั่วโมงก็ถ่ายไม่ได้ก็ใช้ได้ ถ่ายแล้วก็ออกเป็นเลือดหยดติ๋งๆมามีปัญหาแล้วเริ่มส่งสัญญาณแล้วท่านมีปัญหาเม็ดเล็กๆอยู่ในลำไส้แล้วเขาเรียกว่าริดสีดวงลำไส้ นะ แล้วก็ถ่ายออกเป็นเมือกมันบ้างมีปัญหา สอง มีปัญหาเกี่ยวกับ ริดสีดวงทวาร ที่ประเภทที่ ยังไม่เป็นหัวเช่นกลีบมะเฟืองโดยไก่คุตราชบานทโรคแบบนี้นั่งตรงไหนเปียกแฉะตรงนั้น การเดินก็ลำบากปวดมาหัวบานออกมานะบางทีก็ถ่ายแล้วก็ต้องจุกก้นเข้าไปบางคนก็ไปผ่าตัด 6-7 เดือนแล้วก็กลับมาเป็นใหม่อีกเพราะฉะนั้นเราลองใช้ยาสมุนไพรอันเป็นสมบัติของเราท่านทั้งหลายที่ บรรพบุรุษมอบไว้ให้แก่ เราท่านทั้งหลายใช้เกิดประโยชน์นะใช้เกิดประโยชน์ แล้วจะได้ผลสำลิดนั้นสมุนไพรประกอบไปด้วยนะ ฝักราชพฤกษ์ทั้งหมด4ฝัก นะฝักราชพฤกษ์ทั้งหมด4ฝัก แล้วก็ ใบมะกา ใบมะกาเป็นยาถ่ายอย่างดีใบมะกา ใบมะกานะจ๊ะโยมสดก็ได้แห้งก็ได้หนัก45กรัมสดก็ได้แห้งก็ได้หนัก45กรัมอันที่สอง อันที่สามสบู่เลือดมี2ชนิดตัวผู้และตัวเมียใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ แห้งก็ได้สดก็ได้หนักทั้งหมด30กรัมอันที่สามแล้ว อันที่สี่ใบกระเพราทะเลหรือต้นขรูที่อยู่ริมทะเลใช้ใบและก้านสับสับสับสดก็ได้แห้งก็ได้หนัก135กรัม135กรัม เมื่อได้ตัวยาทั้ง4ชนิดแล้วนำมาใส่ในหม้อนะ ที่มีน้ำทั้งหมด5 ลิตรต้มให้เดือดอยู่ต้มให้เดือด แล้วก็นำยาทั้ง4 ชนิดใส่ลงไปในหม้อต้มอีก30 นาที กรองเอาแต่น้ำไว้ รับประทานตักมาตอนเช้า1 แก้วกาแฟก่อนอาหารเช้าตอนเย็นตักมา1 แก้วกาแฟก่อนอาหารเย็นจะช่วยในการขับถ่ายดีจะช่วยอาการของการที่ถ่ายออกเป็นเลือดและเมือกมันก็จะลดลงนะประมาณสักหม้อหนึ่งอาการก็จะดีขึ้นแต่แนะนำให้กินทั้งหมด5 หม้อนะเอาฉลากยาแล้วก็ไปซื้อที่ร้านยาใกล้บ้านแต่ข้อแม้ว่าฝักราชพฤกษ์ต้องทุบก่อนทุบให้มันเละแล้วก็พามารวมต้มกันนะ น้ำยาที่เหลือก็อุ่นวันละ1 ครั้ง อย่าไปใส่ตู้เย็นอย่าไปเติมน้ำอุ่นวันละ1 ครั้งเมื่อหมดแล้วก็ไปซื้อใหม่ที่วัด ที่บ้านที่ร้านค้าตาม ใกล้บ้านของท่านนะอยู่จังหวัดไหนแพทย์แผนไทยหมอพื้นบ้านเมื่อไรประชาชนทั่วไปก็ใช้ได้ทั้งหมดเลยจดไว้นะ หากมีข้อสงสัยการใช้ไม่เข้าใจก็โทรมาถาม 062 353 6899 นะจ๊ะโยม509 ท่านแล้วขอเจริญพรทุกท่านนะมีคำถามอะไรนะจ๊ะ ตอนนี้ไปรักษากระดูกทับเส้นอยู่ค่ะเจริญพรจ้ะนะหาซื้อสมุนไพรพวกนี้ได้ที่ไหนครับ โยมอดิศรเสรีรักษ์ก็ไปซื้อที่ร้านแพทย์แผนไทยโยมอยู่จังหวัดไหนล่ะ ฮะ อยู่จังหวัดไหนก็ไปดูร้านแพทย์แผนไทยร้านขายยาไทยยาจีนยาไทยมีเยอะแยะหมดทั่วประเทศก็ไปซื้อนะโยมถ้าซื้อไม่ได้โยมโทรมาหาอาตมาถ้าซื้อไม่ได้โทรมาหาอาตมานะ062 353 6899นะจ้าโยม อาจารย์ให้ยามาต้มกินอยู่ค่ะเจริญพรฟ้าลังฝนจ้า513ท่านมีคำถามอะไรก็ ติดต่อสอบถามได้นะจ๊ะนะ เอาแล้วตอนนี้เราก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ก็ทบทวนแล้วว่าการใช้ชีวิตของเรา นะจ๊ะโยม เปรียบเสมือนกับเทียนไขถ้าจุดขึ้นมาแล้วก็เปรียบเสมือนกับชีวิตของเราถ้าเกิดขึ้นมาแล้ว ต้องใช้ชีวิตของเราให้เป็นประโยชน์เพราะอายุของเราลดน้อยถอยลงทุกวัน อย่าผัดวันประกันพรุ่งจะทำสิ่งไรจะอะไรอย่างไรที่ไหนก็ต้องรีบทำสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่ามัวผัดวันประกันพรุ่งว่าเดี๋ยวค่อยกินยาเดี๋ยวค่อยรักษาปล่อยให้มันหนักไปก่อนนะจ๊ะ ถ้าปล่อยไว้มันจะเป็นที่อยู่ของนางโรคร่างกายของเราก็ทรุดเพราะร่างกายทรุดจิตใจก็ไม่สบายเป็นทุกข์อีกเพราะนั้นรักษากายด้วยสมุนไพรไทยรักษาใจด้วยศีลธรรมและ การไหว้พระสวดมนต์รักษาศีลเจริญภาวนาวันนี้วันธรรมสวนะอย่าลืมไหว้พระสวดมนต์รักษาศีลเจริญภาวนาด้วยนะเป็นบุญเป็นกุศล จะมีชีวิตที่มีความสุขมีความเจริญนะจ๊ะโยมมีคำถามอะไรไหมจ๊ะ เจริญพรทุกท่านจะเรียมจำเรียงนาคอ่อนพิสมัยคำปา จำนงคงยาคาเจริญพรนะจ๊ะ โชติกรจันหอมจ้าเจริญพรทุกท่านเลยจ้าที่ให้ความสำคัญนะอย่าลืมจดกันด้วยนะคะ อย่าลืมจดสมุนไพรไว้ด้วยไว้ใช้เกิดประโยชน์ในครัวเรือน ไปซื้อร้านค้าที่อยู่ใกล้บ้านทั่วประเทศนะจ๊ะชมแล้วกรุณาแชร์ด้วยชมแล้วแชร์ให้เกิดประโยชน์แก่คนอื่นที่เขามีปัญหาเรื่องริดสีดวงลำไส้ ที่เขามีปัญหาเรื่องริดสีดวงทวารมีปัญหาเรื่องการขับถ่ายมีปัญหาถ่ายไม่ออกถ่ายออกเป็นคลุดเป็นคลุดเหมือนขี้แพะ นะกินยาแล้วก็จะถ่ายปกติ ข้อห้ามคือเด็กและสตรีมีครรภ์ห้ามรับประทานเครื่องในสัตว์ทุกชนิดห้ามรับประทานนะจ๊ะโยม อนิสรศิริศักดิ์เจริญพรจิราพรแซ่ลิ้มเจริญพรเจริญพรสุภชัยสมศรีเจริญพรทุกท่านนะจ๊ะโยมณดลบวงมุ้ยสการพระอาจารย์ได้เจริญพรนะคุณป้าหวานเย็นนิ้วล็อกค่ะพระอาจารย์เจริญพรทุกท่านนะจ๊ะ ไม่สามารถเจริญพรตั้ง 400-500 คนได้นะจ๊ะจะชมแล้วแชร์ด้วย ชมแล้วก็แชร์ด้วยนะจ๊ะ สาวสาวจุลีเจริญพรจ้า หาซื้อได้ที่ไหนครับอาจารย์อิทธิพัฒน์ ทำดีเพื่อแผ่นดินเจริญพรนะแชร์ด้วยนะจ๊ะชมนะแชร์ด้วยถ้าหาซื้อไม่ได้โทรมา หาซื้อไม่ได้โทรมา 062-353-6899 เดี๋ยวจะแนะนำให้หาซื้อไม่ได้โทรมาหาอาจารย์ 062-353-6899 รับรอง5 หม้อโยมหายปกติ แต่ถ้าผ่ามาแล้วคิดหนักหน่อยนะถ้าผ่ามาแล้วคิดหนักหน่อย แต่ที่มีปัญหาเรื่องมีปัญหาการไม่ขับถ่ายก็กินก็ได้ ถ่ายออกเป็นเลือดถ่ายเป็นมือมันกินแล้วไม่กี่วันก็การถ่ายก็ออกเป็นเลือดก็จะดีขึ้นนะจ๊ะ รับรวมจากสะเดาจ้าเจริญพรปราณีวิไลพันธ์เจริญพรพิสมัยเจริญพรแชร์แล้วนะ ดูแล้วแชร์ด้วยเพิ่งมาแลชะเอมอุทัยธานีเจริญพรจ้าแชร์ด้วยแชร์ด้วยนะจ๊ะ จ้า สาธุยาแก้ตุกทับเส้นมีไหมคะก็เมื่อกระดูกทับเส้นก็เมื่อคืนนะหายแขนหายเมื่อยตอนที่45ไปดูได้เมื่อคืนนะจ๊ะ แชร์ด้วยใครดูแล้วแชร์ด้วยเจริญพรทุกท่านใครแชร์แล้วก็เป็นบุญมีกุศลนะจ๊ะขออนุโมทนาบุญเป็นอย่างสูงเลย เพราะการแชร์คือการช่วยเหลือชีวิตคนอื่นที่เขามีปัญหาเรื่องริดสีดวงลำไส้มีปัญหาเรื่องการไม่ขับถ่ายถ่ายออกเป็นเมือกมันถ่ายออกเป็นเลือดใครมีปัญหาเรื่องริดสีดวงทวารกลีบมะพวงเรือไก่คุตราชบรรทโรคแชร์เขาไปเขาได้เกิดประโยชน์นะจ๊ะโยมอาตมาไม่สามารถแชร์ให้ได้ทั้งทั่วประเทศแต่โยมนั่นแหละแชร์ไปมีเพื่อนมีฝูงก็แนะนำใช้ยาไทยสมบัติไทยรักษาคนไทยคนไทยต้องใช้ยาไทยกินยาไทย สมบัติชาติจะไม่สูญหายเพราะทุกคนเป็นเจ้าของทุกคนเป็นเจ้าของ จดไม่ทันครับจดไม่ทันกลับไปดูใหม่เพิ่งเปิดมาดูค่ะอยากได้ทวนชื่อยาค่ะ กลับก็คนที่เพิ่งมาดูใหม่ก็กลับไปดูต้นใหม่นะคะ ก็ประกอบไปด้วยฝักราชพฤกษ์เป็นยารักษาที่สีดวงลำไส้ทวาร รักษาที่สีดวงลำไส้และทวารถ่ายออกเป็นเลือดมูกมันฝักราชพฤกษ์เนี่ยสี่ฝักทุบให้เนียนนะ แล้วก็ใบมะกาใบมะกานะจ๊ะโยมอ๋อ ใบมัดกาสดก็ได้ให้ก็ได้45กรัม แล้วก็สบู่เลือดตัวผู้ก็ได้ตัวเมียก็ได้35กรัม แล้วก็กะเพราทะเลหรือครู135กรัมตัวยาทั้งหมด4อย่าง นำไปต้มรวมกับน้ำ5ลิตรที่ต้มเดือดแล้วและต้มต่ออีกครึ่งชั่วโมงกรองเอาแต่น้ำกรองเอาแต่น้ำรับประทานเช้า1แก้วกาแฟก่อนอาหารเช้าเย็น1แก้วกาแฟก่อนอาหารเย็นเด็กและเด็กสตรีที่มีครรภ์ไม่ควรรับประทานของแสลงคือเครื่องในสัตว์ทุกชนิดงดเว้นอย่างเด็ดขาดนะงดเว้นอย่างเด็ดขาดจ้า ขอถามใหม่ค่ะเจริญพรจ้าแชร์แล้วดูและแชร์ด้วยโยมขอบคุณมากเลยนะโยม ก็ถือว่าโยมเป็น ผู้สืบทอดและก็ภูมิปัญญาอย่างแท้จริงนะจ๊ะถือว่าเป็นศิษย์ของวัดคีรีวงศ์วัดน้ำตกศูนย์เรียนรู้สมุนไพรตอนที่16ว่าด้วยฤทธิ์สีดวงลำไส้และทวารได้เรียนกันทางเพจไลฟ์สดกันทุกคืนคืนพรุ่งนี้ก็มาดูเรื่องการกดจุดดูแลสุขภาพคืนต่อไปก็มีอีกจะหยุดคืนวันที่31กับวันที่1เพราะมีงานไหว้ครูหมอยานะจ๊ะ จ้าแฟนตัวยงเจริญพรแชร์แล้วค่ะน้องมังกรเจริญพรจ้า540ท่านแล้วแชร์แล้วมีคำถามถามไหมค่ะ มีคำถามอะไรไหมจ๊ะ
9 นาทีครับ
เหลือ9 นาที 2 ทุ่มแล้วนะจ๊ะ <coughs> อาจารย์ใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมง ใช้เกิดประโยชน์ครึ่งชั่วโมงจะเกิดประโยชน์คนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านก็เพราะโยมช่วยกันแชร์ช่วยกันจดช่วยกันจำช่วยกันทำและต้มจริงทำจริงยาสมุนไพรจริงไม่มีผักชีโรยหน้าทำได้จริงเห็นผลจริง ไม่ได้ออกมาหลอกลวงไก่ชาวบ้านแต่ออกมาทำสิ่งที่เป็นประโยชน์โยมนั่นแหละเป็นคน รับผลประโยชน์โยมช่วยแลช่วยดูแชร์ไปด้วยจดไปด้วยทำอาตมารับประกัน5 หม้อหายเกือบปกติแล้วโยมแต่โยมต้องไม่กินของแสลงคือเครื่องในสัตว์ เด็กสตรีมีครรภ์ห้ามกินนะคนที่ผ่าตัดมาแล้วก็50-50นะจ๊ะโยมแต่ก็ลองกินดูนะสำหรับคนที่ผ่าตัดมาแล้ว นะ อยากได้ยา แชร์แล้วครับอาจารย์ขอบคุณนะจ๊ะโยม613ท่านแล้วเอาได้สักพันไหมคืนนี้ เหลือ9 นาทีแล้วให้ได้สักพันไหมโยม595ท่าน600กว่าท่านเจริญพรนะจ๊ะ แชร์แล้วขอบคุณมากมากเลยปราณีเขมวัฒนะเจริญพร มือซินซาริล่า มือเท้าช้าก็ตอนที่16ไปดูได้เลยมือเท้าชามีปัญหาปวดหลัง ปวดหลังปวดข้อโรคเกาต์รูมาตอยด์เมื่อคืนตอนที่45เปิดไปดูจดแล้วก็ไปซื้อยาเอง ขอบคุณนะจ๊ะหากไม่เข้าใจโทรมา 062-353-6899 โทรมาถามอาจารย์หายาได้ที่ไหนซื้อที่ไหนอยู่จังหวัดนั้นเดี๋ยวก็จะแนะนำไปหาที่ไหนนะจ๊ะโยมเจริญพรทุกท่าน600แล้ว แชร์แล้วขอบคุณมากเลยญาติแชร์นะจ๊ะค่ะขอบคุณโยมจ้าเอมแชร์ไปเลยจิรพรแชร์ไปเลยนะจ๊ะ อมราแชร์ไปด้วยกุศลกลิ่นจันทร์ขอบคุณมากแชร์แล้วเอารับพรรับพร ฝากประชาสัมพันธ์ข่าวก่อน ในคืนวันที่31กรกฎาคมนี้ก็จะมีการพิธีไหว้ครูหมอยาตอนตี 4ใกล้รุ่งจนถึง6 โมงเช้าวันที่1จบวันที่1 10 โมงก็ถวายภัตตาหารเพลพระภิกษุสามเณร80 รูปถ้าอยู่ใกล้ๆในอำเภอหลังสวนเนี่ยใกล้เคียงก็มาร่วมทำบุญกันได้นะจ๊ะโยมแล้วก็คืนวันที่1สิงหาก็ประกวดร้องเพลงสมุนไพรไทยหัวใจลูกทุ่งมี ถ้วยแล้วก็มีถ้วยแล้วก็เงินรางวัลทั้งหมดมี18รางวัลนะจ๊ะติดต่อสมัครมาร้องเพลงกันได้ หัวใจหัวสมุนไพรไทยหัวใจลูกทุ่งนะจ๊ะนี่คือวันที่31กับวันที่1 2คืนหยุดไลฟ์แต่ก็จะให้ชมบรรยากาศภายในวัด คืนนี้ก็ตั้งใจรับพรกันนะจ๊ะโยม654ท่านแล้วนะเพิ่งมาค่ะแชร์แล้วค่ะขอถูดยาแก้เบาหวานเบาหวานก็ทำไปแล้วตอนที่เท่าไหร่ก็ทำไปแล้วนะ ขึ้นตามยาตัวการวิธีทำตัวเฟสด้วยครับทำขึ้นตามตัวอาจารย์ทำไม่เป็นนะสมุนไพรขึ้นตามตัวนะ ถ้าใครเก่งๆก็พิมพ์ให้มันขึ้นได้เลยนะใครที่เก่งคอมเก่งโทรศัพท์ก็ช่วยพิมพ์ตัวยาให้มันไหลขึ้นไปให้กับคนอื่นด้วยนะจ๊ะโยม แชร์แล้วครับเจริญพรอาจารย์อยู่กทมซื้อได้ที่ไหนเจ้ากรมเป๋อไปซื้อเจ้ากรมเป๋อหรือไปแถวจักรวรรดิท่าพระจันทร์ไปซื้อได้เลยโยมอดิศร เจ้ากรมเป๋อท่าพระจันทร์จักรวรรดิแถวนั้นมีเต็มหมดไปซื้อเลยนะจ๊ะโยมอดิศรเจริญพรลาวันนิละอเจริญพรทุกท่านนะเอาต้องใจรับพร ออสสแกดอนเจริญพรอยู่จังหวัดไหนกันล่ะสิริวิมล เจริญพรกีระนันเจริญพรเดี๋ยวดูคลิปย้อนหลังค่ะเจริญพร นี่สีดวงจมูกครับท่านอาจารย์ไซนัสที่ดวงจมูกค่อย เดี๋ยวค่อยต้มนะค่อยว่ากันไปบ่าวบัวขาวโฉมฉายเจริญพร ภัทรพันธ์ทรัพย์สุขเจริญพรมีถ่ายทอดสดไหมคะ ก็มีทุกคืนทุกคืนคืนละอย่างคืนละอย่างทุกคืนโยมยกเว้นคืน31นี้กับวันที่1งดเว้นมีงานมียารามะเร็งไหมครับมีโยม อ่านไม่ออกภาษาอังกฤษนะโยมอ่านไม่ออกนะจ๊ะ ต่อไปตั้งใจรับพรนะจ๊ะโยมต่อไปตั้งใจรับพร694แล้วจะได้700แล้วลุ้นให้ได้ 1,000 ไหม2 ทุ่มแล้ว นะ สุจินราชแสงเจริญพรเจริญพรแชร์ด้วยนะจ๊ะใครเข้ามาชมทีหลังก็แชร์ด้วยย้อนหลัง เราสามารถเข้ามาชมเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ตอนที่16เกี่ยวกับที่สีดวงลำไส้ทวารหรือย้อนดูใน YouTube วัดคีรีวงศ์ได้นะจ๊ะมาย้อนดูใน YouTube วัดคีรีวงศ์ได้ หรือดูใน Facebook พระมหาขวัญชัยนาคยุติได้ <coughs> นาคยุติได้ <coughs> หรือโทรมาสอบถาม 062 353 6899 เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพเกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพรได้เข้ามาดูทีหลังก็แชร์จดไว้แชร์ให้เป็นบุญเป็นกุศลให้ประเทศไทยทุกคนได้ร่างกายแข็งแรงมียาใช้กันทุกครัวเรือนเลยนั่นนะโยมขอบคุณมากเลยเอารับพร717ท่านแล้ว นายอดุลลาการเจริญพรสบายทองเจริญพรวิสุทธิ์เจริญพรกิรนันท์เจริญพรศิริวิมลเจริญพร ซื้อที่ไหนคะ อ๋อสุภพิไลเจริญพรเทพพระบุตรเจริญพร อันนี้อ่านภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก SUNGMANEE อ่านว่าไงไม่รู้
แสงมณีลำวง
แสงมณีเจริญพรโยมแสงมณีนะจ๊ะเอาตั้งใจรับพรตั้งใจรับพรรับพรแล้วก็สาธุดังๆด้วยนะ ใครสาธุดังๆเป็นบุญเป็นกุศลนะจ๊ะแล้วก็แชร์ไปด้วย วรวุฒิรัตน วราหะเจริญพรจ้าตั้งใจรับพรตั้งใจรับพรวรพันธ์มนุสารตั้งใจรับพรนะจ๊ะทิพบุญตั้งใจรับพร มิตรสาทิตฐานเจริญพร มีวันมีงาน2 คืน เทพเจริญพรนะจ๊ะเจริญพรเจริญพรแล้วรัตนาพรชัยภักดีเจริญพรเลย ซินราริดาเซราเจริญพรนะจ๊ะทุกคนเอาตั้งใจรับพรเร็ว ขออำนวยอวยพรให้แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่เข้ามารับชมรับฟังไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ศูนย์เรียนรู้สมุนไพรหมอพื้นบ้านตอนที่16ว่าด้วยฤทธิ์ดูลำไส้และทวารขอท่านมีความสุขมีความเจริญมีความเจริญในหน้าที่การงานสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ ทุกคนทุกท่านก็ขอให้มีความสุขเจริญเจริญด้วยอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกคนทุกท่านเทินสาธุดังๆและแชร์ด้วย